ครับสวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ <coughs> จะมาอธิบายให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ พี่น้อง บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าเป็นช่างทำมาหากินอย่างพวกเราก็ไม่มีปัญหาครับเข้าใจง่ายครับ แต่นี่ก็ผมจะลงให้พี่น้องที่ยังไม่เคยนะครับ ว่ามันเป็นอาการแบบไหนยังไงนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับ พี่น้องโตชิบ้า2ถังธรรมดานะครับ พี่น้องนี่นะครับ ตัวนี้ เขามาให้ซ่อมนะครับ อันนี้ ซักก็ไม่ได้ครับพี่น้อง ซักก็ไม่ได้ แสดงว่าตัวนี้เสียแล้วครับพี่น้อง <coughs> หลังจากที่เราหมุนแบบนี้นะครับพี่น้อง เรามือจับหมุนไม่มีเสียงเดินนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เสีย1,000,000%นะครับพี่น้อง ตัวซักนะครับ ต่อมานะครับพี่น้อง ตัวปั่นแห้งนะครับพี่น้อง ลานปั่นแห้งหรือนาฬิกาปั่นแห้งหรือนี่นะครับ เดินได้แต่ทำไมมันไม่ถึง ทำไมมันถึงไม่ปั่นแห้งนะครับพี่น้องนี่นะครับผมจะพาพี่น้องมาตรวจสอบดูนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับพี่น้องแต่ไอตัวนั้นนี่ได้เปลี่ยนแน่นอน1,000,000%นะครับพี่น้องไอตัวซักนี่นะครับ ตัวซักนี้เปลี่ยน1,000,000%นะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ <coughs> สามารถแก้ไขและ ซ่อมได้เองนะครับพี่น้องมันไม่ยากนะครับ อาการเปลี่ยนอุปกรณ์เหล่านี้มันก็ไม่ยากและวิธีตรวจเช็คก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่น้อง ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับพี่น้องช่วยกันดูแลได้อยู่นะครับพี่น้อง สำหรับอาการนี้ พี่น้องเป็นช่าง อย่างพวกเราก็คงไม่มีปัญหานะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ยังไม่เคยเข้าใจก็อาจจะยากหน่อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เรามาให้ความรู้นะครับพี่น้องให้ความรู้ ให้กับ พวกเรานะครับที่ ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะมากมาย <laughs> นะครับ จะพามาดูนะครับวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ ออกมาเป็นพวงเลย <laughs> นี่นะครับนี่ นี่นะครับอาการของมันแน่นอนครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ตัวนี้เราต้องได้เปลี่ยนนะครับพี่น้องเนี่ย1,000,000%นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับพี่น้องนี่แหละครับ นี่นะครับถอดออกมาแค่นี้เองครับ ไม่ยากครับมีล็อกอยู่ตรงนี้ แค่นี้แหละครับ <laughs> นี่ครับมันมีล็อกอยู่ตรงนี้งัดออกมาครับนี่ครับ ไม่ยากนะครับ มีล็อกตรงนี้แล้วก็ดันออกมา นี่นะครับ มีแค่นี้แหละครับ <coughs> ถ้าเป็นพี่น้อง ที่อยู่ทั้งบ้าน ถ้าจะไปซื้อตัวนี้นะครับเราต้องถอดออกไปก่อนนะครับพี่น้องไปเทียบเอานะครับว่า ไอ้ตรงขานี้มันจะได้พอดีกันนะครับแต่ถ้าเป็นพี่น้องที่ทำมาหากินแล้วเป็นช่าง รับซ่อมแล้วก็ ไปถามซื้อเอาก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่าแค่ไปเห็นเราก็รู้แล้วจำได้แล้วครับแต่สำหรับพี่น้องที่ไม่เคยทำก็จะยากหน่อยครับเอาตัวนี้ไปซื้อนะครับพี่น้อง นี่นะครับตัวใหม่ครับ <laughs> นี่นะครับอาการเปลี่ยนของตัวใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เรามาตรวจดูสายไฟมันไม่มีขาดไอ้ตัวนี้มันเสียอยู่แล้วครับนี่นะครับ ไม่ยากครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีสาย C มา2เส้นนี่นะครับพี่น้องเขาจะมีไว้ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ เสียบทางไหนก็ได้ครับนี่นะครับ แค่นี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็สายไฟนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเสียบไว้แค่นี้นะครับ <laughs> เสร็จแล้วครับ <laughs> นี่นะครับเนี่ย แล้วก็มาใส่ที่เดิมของมันนี่แหละครับเพราะมันจะมีล็อกของมันอยู่ นะครับพี่น้อง เรากดลงไปครับนี่ครับมันก็เข้าล็อกของมันเลยครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นล็อกของเขาอยู่แล้วก็เสียบไว้ที่เดิมเพื่อปิดสายไฟ นี่แหละครับ จากนั้นเราก็เอาน็อตเข้าเสียบไว้ตรงนี้เหมือนเดิม นี่นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เอาเสียบไว้ที่เดิมก่อน เดี๋ยวเรา หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะไป เช็คดูไอ้ตัว ปั่นแห้งนะครับว่า ทำไมมันถึงไม่ปั่นแห้งนะครับพี่น้อง บางทีมันก็ไม่ได้เสียอะไรก็มีนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้ ลานไม่เดินแล้วครับตัวนี้ครับลาน ไม่เดินแล้ว นี่นะครับ อันนี้นะครับ ลานไม่เดินนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับตัวนี้ครับมันซักได้เลยครับพี่น้องนี่นะครับ ทีนี้ทำไมมันถึงไม่ปั่นแห้งนะครับให้พี่น้องดูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเส้นผมบางภูเขาอยู่ตรงนี้เองนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง พี่น้องดูสวิตช์ตัวนี้นะครับมันจากครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สวิตช์ตัวนี้มันไม่แตะครับพี่น้องเห็นไหมครับตัวนี้มันไม่แตะมันเลยปั่นแห้งไม่ได้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่นะครับพอเรายกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เข้าใกล้ๆก่อนเนาะ สวิตช์ตัวนี้แหละครับพี่น้องนี่นะครับ พอเรายกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ <coughs> ตอนนี้มันจากกันแล้วครับมันไม่แตะกันแล้วครับหลังจากที่มันเวลามันแตะกันนี้มันจะเกิดไฟครับเกิดไฟแลบออกตรงนี้มันทำให้ตรงนี้ร้อนครับพอมันร้อนเข้านานๆไอ้ตัวนี้มันก็จากกันได้ครับพี่น้องพอมันร้อนนานๆเข้า มันเกิดล้าหรือมันอ่อนตัวออกไปครับมันก็จะจากกันไปนะครับพี่น้องนี่นะครับ วิธีแก้ไขก็นิดเดียวครับง่ายนิดเดียวครับพี่น้องนี่นะครับ ไม่ยากนะครับพี่น้อง แล้วก็ถอดออกมาครับ นี่นะครับ นี่นะครับถอดออกมาเห็นไหมครับ มันจะเอียงหน้าเอียงหลังคือสาเหตุของมันคือมันจะไม่แตะกันนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับมันจะไม่แตะกัน เราต้องเอาลงมาครับพี่น้องเราต้องดัดตัวนี้ลงมา นี่นะครับให้เยอะๆแบบนี้นะครับนี่เห็นครับ เวลาตัวนี้ขึ้นไปมันก็จะ สัมผัสกันได้นะครับนี่นะครับ มันจะแตะกันได้พอดีเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ เราต้องดัดให้มันอยู่สภาพเดิมนะครับพี่น้อง ตัวนี้ไม่มีอะไรเสียครับที่ไม่ปั่นแห้ง สาเหตุมาจากตัวนี้แหละครับ นี่แหละครับเราต้องทำให้ตัวนี้มัน ให้มันพอดีกันครับเวลาฝาปิดขึ้นมามันจะชิด พอฝาเปิดมันจะลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นี่ ปั่นแห้งได้แน่นอนครับพี่น้องนี่นะครับ แล้วก็เขาจะมีล็อกอยู่ครับไม่มีอะไร ไปพิธีรีตองมากมายนะครับมันมีล็อกของมันเห็นไหมครับ นี่นะครับมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ไปแน่นอนครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับแค่นี้นะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับพี่น้องพี่น้อง นี่นะครับแก้ไขกันเองได้เลยนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ไปแล้วครับ หมุนปั่นแห้งไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรนะครับ พี่น้องนี่เห็นไหมครับ <coughs> สาเหตุมาจากสวิตช์ตัวนี้แหละครับ มันไม่แตะครับพี่น้องสวิตช์มันนะครับ ถ้าเรายกฝาขึ้นมันก็จะจอดนะครับ พี่น้อง ถ้าเราปิดฝาลงมันก็จะทำงานได้ เราต้องมาตรวจดูตัวนี้ครับ เพราะมันมีไฟแลบออกมันจะร้อนครับพอมันร้อนมันก็จะจากกันไปวันเล็กวันน้อย ในที่สุด มันก็ไม่แตะกันพอมันไม่แตะกันมันก็ไม่ทำงานนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวปั่นตัวซักนะครับ พี่น้องตัวซัก ตัวซักที่ผมได้เปลี่ยนไอ้นาฬิกาไปเมื่อกี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวซักที่มันไม่ทำงานนะครับที่ผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมครับเขาก็จะทำงานได้ นี่นะครับให้พี่น้องไปเปลี่ยนตามนี้นะครับ พี่น้องไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อาการไม่ปั่นแห้งบางทีมันก็จะเป็นแต่ เฉพาะไอตัว สวิตช์นี่ก็ได้นะครับ พี่น้องบางทีเบรก มันก็จะมีเบรกด้วยนะครับ พี่น้อง มีสายเบรกของมันด้วยนะครับ พี่น้อง ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสายเบรกนะครับ พี่น้องนี่นะครับ สายเบรกของมัน ถ้าสายเบรกตัวนี้มันขาดหรือมันยังไงนะครับ มันก็ทำให้ มอเตอร์หมุนไม่ได้นะครับพี่น้องเราต้องมาตรวจสอบมันไม่มีอะไรมากสำหรับเครื่องสองถังสองหม้อธรรมดานี่นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ว่ามันง่ายมากนิดเดียวแค่นี้เองนะครับ พี่น้อง พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ก็สามารถที่จะแก้ไขดูแลได้นะครับ พี่น้องมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับ พี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านนะครับ พี่น้องโชคดีครับ สวัสดีครับ